สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูพิมนาลาวันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกทักษะภาษากันนะคะหน้าที่37และ38นะคะก, <icle ping> <t ali> ก่อนอื <yourselves> ่นให้เด็กๆไปหยิบแบบฝึกัดทักษะภาษานะคะแล้วเปิดหน้าที่37และ38รอได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำพร้อมๆกันนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะเตรยียมหนังสือพร้อมแล้วเราจะมาเริ่มทำข้อที่6นะคะเพราะครั้งที่แล้วเราทำข้อที่5าไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาเริ่มทำข้อที่6กันข้อที่6เขาให้เราทำอะไรข้อที่6เขาให้เราเติมสระอือหรือสระอือที่ไม่มีตัวสะกดและเติมวรรณยุกต์บางคำแล้วฝึกอ่าน อย่างเช่นนะคะสรรออเด็กๆเคยเรียนไปแล้วก็คือสระออทําไมคะสระอืเมื่อมันมีตัวสะกดอออ่างจะหายไปแต่ถ้ามันไม่มีตัวสะกดอออ่างจะคงอยู่เหมือนเดิมเรามาดูกันนะคะว่าข้อแรกเราจะเติมอะไรเอาคาแ,แรกคําแรกคําว่ายืนตรงเติมอะไรเอ่ยยอยักษ์มีตัวสะกดก็คือนอหนู เราจะเติมคำอะไรคะเราจะเติมอะไรลงไปเอ่ยเราต้องเติมสระอือตัวเดียวไม่มีอออางเก่งมากค่ะเด็กๆต่อไปคำที่สองคำว่าหลงลืมห่อละองอหลงแล้วก็ลออือมอลืมสระอือมีตัวสะกดใช่ไหมคะแปลว่าเราเติมสระอือแค่ตัวเดียวค่ะเก่งมากค่ะเด็กๆทำตามไป พร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะต่อไปคำว่ายืมของยออือมอยืมขออองอของคำว่ายืมมีตัวสะกดไหมคะมีก็คือมอมาแปลว่าตัวนี้จะใส่แค่สลระอือตัวเดียวค่ะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆมาถึงข้อที่3แล้วนะต่อไปข้อที่4เด็กๆเตรียมตัวนะคะ คำนี้คําว่ามองมือมอ,อ,ององมองมองมออือมือคําว่ามือมีตัวสะกดไหมคะไม่มีตัวสะกดแปลว่าเราใส่ทั้งสระอือแล้วก็ออางเด็กๆทันใช่ไหมคะเขียนตามไปเลยนะคะเขียนตามที่คุณครูอธิบายได้เลยต่อไปคะ่ะ คำที่5แล้วคำที่5คําคำว่าถือฟืนถอือถือคำว่าถือมีตัวสะกดไหมคะไม่มีตัวสะกดแปลว่าเติมสระ,ะอ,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 อือกอังค่ะต่อไปคำว่าฟืนฟอือนอฟืนคำว่าฟืนมีตัวสะกดไหมคะมีก็คือนอหนูแปลว่าคำนี้ เติมแค่สระคืออย่างเดียวง่ายไหมคะเด็กๆมันง่ายมากเลยเรามาถึงข้อที่5กันแล้วต่อไปเป็นข้อที่6คําว่าคืนนี้คออือนอคืนคําว่าคืนมีตัวสะกดไหมคะติ๊กต๊อกมีก็คือนอนหนูแปลว่าใส่อะไรคะ สารอืออย่างเดียวเด็กๆเ,เก่งมากเด็กๆทำได้แน่ๆเลยคุณครูรู้ต่อไปคำว่ามีชื่ออ่ามออีมีชออือชื่อไม่เอกชื่อแปลว,ว่าคำนี้มีตัวสะกดไหมนะไม่มีเหมือนเดิมก็เติมแค่สารอือกับอ,อางแต่ว่าถ้าเขียนแค่นี้ ชอ,อือชื่อมันไม่อ่านว่าชื่อชื่อเราต้องเติมอะไรเพิ่มไหมคะต้องเติมไม้เอกเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ <c oughs> เติมไม้เอกเข้าไปก็จะสมบูรณ์นะคะจะอ่านว่ามีชื่อไม่งั้นจะอ่านไม่ถูกนะคะถ้าเราไม่ใส่ไม้เอกใช่ไหมต่อไปค่ะคำสุดท้ายแล้วคำสุดท้ายคำว่าดื้อดึงดื้อสะกดยังไงเอ่ย ด uh, อือดอไม่โทดื้อ่าไม่มีตัวสะกดเราก็จะใส่สระอือ uh, uh, แล้วก็อออแต่คำนี้ถ้ายังไม่มีวรรณยุกจะอ่านว่าดือดึงซึ่งยังเป็นคำที่ไม่สมบูรณ์ไม่มีความหมายเราต้องเติมวรรณยุกเข้าไปวรรณยุกตัวนี้เป็นตัวอะไรหนะ้าติ๊กตอกติ๊กอกเป็นไม้โทนั่นเองดอือดอไม่โทด้อดอืงอดึง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆเราทำมาจนถึงข้อสุดท้ายแล้วหน้าที่37เด็กๆก็ทำผ่านไปได้ด้วยดีเดี๋ยวเราเปิดหน้าต่อไปเลยค่ะหน้าที่38หน้าที่38ข้อนี้นะคะคือเขาเป็นข้อที่7ค่ะเขาบอกให้เราทำไมคะเลือกคำเติมในช่องว่างให้ถูกต้องแล้วอ่านคำที่1่ เขามีคำมาให้เราเลือกสองคำก็คือคำว่าขาวกับขาวใช่ไหมคะเด็กๆจะเลือกคำไหนเติมลงไปมันจะมีคำให้ค้นต้นให้สอ,อีสีเราจะเลือกสีขาวหรือสีขาวนะเลือกคำแรกหรือคำที่สองนะคำตอบก็คือคำแรกสีขาวโอเคเด็กๆเ,เขียนตามคุณครูลงไปเลยค่ะเยบร้อยหรือยังเอ,อ่ย ต่อไปคำต่อไปแล้วนะคะคําต่อไปคาอะไรนะเราเลือกตัวไหนนะ้าจึ๊บอ่าเราเลือกคานี้ค่ะกอแอวแก้วไม่โทแก้วอ่านตามคุมคูอีกหนึ่งครั้งนะคะกอแอวแก้วไม่โทแก้ว แก้วน้ำนําำคําว่าแก้วลงไปเขียนได้เลยคะ่ะแก้วน้ำเด็กๆทันใช่ไหมคะต่อไปคําต่อไปค่ะปลูกพืชเราจะใช้พืชไหนดีนะพืชที่มีชอช้างสะกดหรือพืชที่มีดอเด็กสะกดติ๊กตอกติ๊กตอกชุบอ้าวพืชที่มีชอช้างสะกดค่ะถ้าพืชที่มีดอเด็กสะกดจะหมายถึงกําพืช แต่พืชที่หมายถึงการปลูกพืชพืชอพืชผักสวนครัวเราจะใช้พืชที่เป็นชอช้างสะกดนะคะเติมลงไปได้เลยต่อไปค่ะคำว่าขวานช้างขวานช้างเราจะใช้ขวานที่เป็นยอหญิงสะกดหรือนอนหนูสะกดดีหน้าติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าใช้ขวานที่เป็น ยอหญิงสะกดเพราะอะไรคะควานที่เป็นยอหญิงสะกดจะหมายถึงควานช้างแต่ถ้าควานที่เป็นนอหนูสะกดจะหมายถึงควานหาของควานหยิบของอย่างนี้อ่ะเด็กเเขียนลงไปเลยค่ะควานช้างคำต่อไปนะคะคำต่อไปคำว่ารสเผ็ดแต่ทีนี้เราจะเลือกรสเผ็ดที่เป็น รถสอเสือสะกดด้วยสอเสือหรือรถที่สะกดด้วยถอถุงดีนะติ๊กตอกติ๊กตอกชึอ่ารถที่สะกดด้วยสอเสือค่ะรถที่สะกดด้วยสอเสือจะหมายถึงรสชาติรสเผ็ดรสเปรี้ยวเป็นต้นหรือถ้าเป็นคําว่ารถที่สะกดด้วยถอถุงหมายถึงอะไรคะรถหมายถึงรถยนต์รถเครื่องรถจักรยานยนต์รถ มอเตอร์ไซค์เป็นต้นนะคะอ่าเด็กๆเ,เขียนลงไปได้เลยรถเผ็ดต่อไปค่ะคำต่อไปนะคะคำว่าสัตว์ร้ายเอสัตว์ร้ายเราจะใช้ตัวการันเป็นยอยักษ์การันหรือวอแหวนการันดีนอะอาเป็นอะไรคะวอแหวนการัน ถ้าคําว่าสัตว์ที่เป็นวอลแหวนกาลันจะหมายถึงสัตว์ปลาสัตว์ร้ายหมายถึงสัตว์ที่เป็นมีเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะแต่ถ้าสัตว์ที่มีตัวกาลันเป็นยอยักษ์กาันจะหมายถึงความซื่อสัตว์นะคะคำนี้เลยใช้วอลแหวนกาันค่ะสัตว์ร้ายต่อไปค่ะคำต่อไป คำนี้อ่านว่าหิ้วกระเป๋าเราจะใช้ไม้โทหออีวอหิ้วไม่โทหิ้วอ่าคำสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆคำสุดท้ายแล้วคำว่ากฎหมายเด็กๆจะใช้กดที่เป็นดอชดาสะกดหรือดอเด็กสะกดค่ะลองคิดดีชะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามชุบอ่าใช้ดอชดาสะกดนะคะเพราะ ถ้าใช้ดอเด็กสะกดจะหมายถึงกดของกดปุ่มกดอ่ากดน้ำเป็นต้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใช้ดอชดาสะกดจะหมายถึงกดหมายกดระเบียบอย่างนี้นะคะเด็กๆเขียนลงไปได้เลยเราก็สิ้นสุดการทําแบบฝึกหัดหน้าที่30 และสร็จแเรียบร้อยแล้ววันนี้นะคะให้เด็กๆตั้งใจเรียนแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ